ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนาะ
เงินหนึ่งพันบาทเนาะ
ชาแนลนะคะ
หืม เงินหนึ่งพันบาทด้วย
ใช่
โอ้
ก็จากน้ำใจจาก เอฟ ซี นะคะ
ครับผม
ทั่วโลกเลยเนาะพี่ใหญ่คน้
โอ
ครับ
ใต้แล้วก็ป้านี้นะคะแล้วก็คุณยาย
อยู่คนใต้นะครับผม
ยู เอส เอ นะคะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะก็มอบเลยนะคะมารับ
มารับเลยลูก
มารับเลย
รับเลยละ
เอามือยือเอาเลยลูก
รับเลยรับเลย
เลย
เจ้าหันละ เจ้าหันละ
รับเลยลูก
อืม
นะก็เราก็มอบให้น้องเลยเนาะก็
จ้า
มอบไปเลยครับผม
ข้าวสารหนึ่งกระสอบนะคะปลากระป๋องเนาะหลายแพ็คเลยทีเดียวแล้วก็
มอบเลย เดี๋ยวน้องจะร้อง
อันนี้เป็นข้าวข้าวเจ้าเด้อลูกเด้อเม็ดใสๆนะนี่ก็เป็นข้าวเหนียวอ่าก็
อืม
จากทีมสีสหายของเราเนาะผู้มอบโอกาสสำหรับคนไม่มีโอกาสเนาะเราก็มาสำรวจแล้วก็มอบของทันทีนะคะ
อืม
ก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนโครงการดีๆของทีมสีสหายเนาะ
ไม่ละ เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม นะ อันนี้ก็
ดีใจว่าละ ข้าวก็สอบนึงนี่ได้กินได้ได้หลายเดือนอยู่ได้เนาะพอ
อ่า
นี่ครับเอฟ
ครับ
ซี
ไม่
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะ
ไม่ไม่ต้องรอเงินเดือนจากจากลูกแล้วเนาะอ่าไม่กินได้เลย
กินได้สองเดือนนั่นแหละเนาะโดยประมาณนะคะ
จิบ
จบ
หน้ายุ่งนะ
จะดีละ
เออร้อนมาละ
อ่าร้อน
ร้อนร้อนเนาะ
ร้อนก็มันมีงานกันเลยอัน
ครับเอฟ ซี มี
ทราบ
ไม่
เอ่อ
ข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้
สบายเนาะไปฉีดวัคซีนมา
คนนั้นก็เพิ่งออกจากโรง
คุณแม่เลี้ยง
โรงพยาบาล
พยาบาลเนาะ
น้องน้อง
สามคน
เป็น
ตะวัน
เดี๋ยวจะโรงพยาบาลเป็นลูก
โรควูบบ่ลูกหมอบอก
โอ้
โรค
โรคลมชักแบบนี้เหรอหมอ
อายุเราก็ยังหน่อยอยู่เนาะยังอันนี้เนาะ
ตอนยามฮ้อนลม
อ๋อ
หัวกับไปเลยบอก
อยู่ดีๆกับ
หัวไม่ฟ้า
ล้มแล้วก็ซอกขาเลือก
อ๋
อ๋อ
เกือบ
อ
เขาเรียกลมลมชักเนาะ
เกือบเอา
ใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี อากาศร้อนๆนี่น้องน้องน้องจะเป็นเนาะ
ก็ ก็ให้เช็ดตัวให้น้องด้วยเด้อลูกเด้อร้อนๆแบบนี้อาบน้ำกลางวันอาบน้ำได้
อาบน้ำบ่อย
แล้วก็ค่ำมาสี่ห้าโมงก็อาบน้ำให้น้องเลยเพราะว่าร่างกายจะได้เย็น โรคนี้มันเกิดจากอากาศที่ร้อนจัด
ตอนนี้ก็มามอบของให้ หลังที่สี่นะครับ
ๆโอ้โห
เอฟ ซี
กินไหมเอาขนมให้เนี่ยกินเลย <laughs> สุดยอดลูก
ค่ะรองเท้ามันเต็มบอกมันคือหลบเนี่ย
มันห่อมันห่อ
ได้กินขนมคนเดียวโอ้โหสุดยอดเลย
ก็ยังไงก็นะลูก
นะครับเอฟ
น้อง
ซีนี่
ก็ดูแลลูกๆแล้วลูกสู้กันไปนะสักวันเราก็ดีขึ้นเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
นะไม่มีไม่มีคำว่ายากจนในหมู่คนขยัน
อืม
ก็มีแต่คนคนขยันมีแต่จะร่ำรวยขยันอดทน จะร่ำรวยมีอยู่มีกิน สู้ๆด้วยละเลี้ยงลูกไปจังน้อยกันใหญ่เขาใหญ่กับสำบาย
เลี้ยงลูกไปนาง จังน้อยก็มันใหญ่แล้วก็สำบายดอก
นอนนาง
งอแงอะไรคนนี้
สู้ๆไป
งอแงฉีดวัคซีนมา
เออ
เออฉีดวัคซีน
อืม
เนาะ
มาเนาะ
อย่าร้องนะ
เป็นผู้ชาย
ไปขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ให้คอยเอามาเลี้ยงจ้า
อ่ะโอเคครับ
อ่า
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้
เราก็เดิน
เดิน
อ
ครับผมเดินทาง
ทางกันต่อนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
กันต่อนะครับผม
เดินทางต่อ
เดินทางต่อนะครับ
นี่นะ
ไปทางใดบ่นี่
เอาเห็นเห็นเดี๋ยวนะแม่เห็นเพื่อนถือโทรศัพท์เรา
ไปตามที่พ่อแล้ว โอ
อืม
ก็ไม่ต้องร้อช้า
เอาแจก
อาแจก
อ่า
ค่ะ
เลย
แจกนามบัตรเลยนะ
แจก
แจกเลยแจก
เฮ้ยแจก
ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
บัตรเลยอย่าลืมนะ ติดตามนะ ทุกช่องเจ้าสายลุยด้วย
อืม
ให้พ่อผู้ใหญ่ติดต่อบ่พ่อผู้ใหญ่ให้
ให้แล้วให้พ่อผู้ใหญ่
ให้แล้ว
พ่อผู้ใหญ่เด้อติดต่อหลานชายเจ้า
แล้ว
เพราะว่า
เนี่ยเด้อโจ้สายลุยน่ะ
พวกเราเนาะ
หลานตาวินน่ะ
อื
โอ้ยอย่า
มี
ม
ปะเพิ่นเด้อ
หลายช่องนะครับแต่เพื่อนๆอีกสามช่องไม่ไม่ได้มา
มีหลายช่องอีกสามช่องไม่ได้มาด้วยค่ะติดธุระมีมีการมีงานเนาะอีกสามช่องก็จะเป็นนายโพธิบ่าวไทโซ่แล้วก็เอกกี้ซียูค่ะแต่ว่าเขาก็ติดธุระเนาะเขาเดินสายในบ้านเดินสายไฟแล้วก็ปูกระเบื้องก็เลยไม่ได้มาทางนี้แล้วก็ทางนี้มันก็ไกลด้วยแหละเนาะ
ใช่
ไปไปบ้านหลังต่อไป
ไป เราก็เดินทางนะ
จ้า
ไปเด้
ค่ะ
จ้า
ออยู่ดีแม่งเด้อ
ขอบคุณค่ะ
จ้านี่จ้า
หล่ะเด้อสู้ๆไปเด้อ
ครับ
เลี้ยงเลิศลูกเฮาน่ะ
เช็ดตัวให้มันในได้ละ เอาน้ำอัน
อืมเซ็ตโตให้น้อง
นี่นะคะก็มอบ
เอาผ้าโน่นน่ะจุ่มน้ำร้อนแล้วก็
จำได้อยังละว่าทางออกตรงนั้นน่ะ
จำได้อยี่ว่าทางมือทางวันนั้นน่ะ
เพราะผมลืมโมก
ลงมาพอน้ำคือเก้าลงมาพี่น่ะ
ลืมโมก ลืมโมกอยู่หัน
บอก
นี่ก็
ไปเอาโมกแป๊บเดียวจ้ะ
ครับผมครับผม
จ้าจ้า
หลังสุดท้ายเนาะไปอีกหลังหนึ่ง
เราก็ไปหลังสุดท้ายนะครับ
สุดท้าย
เอฟ ซี ที่ห้า ก็เป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
โอ้ อากาศร้อนจริงๆเนาะนี่ ร้อนมากๆนะคะ เอฟ ซี วันนี้สุดยอดมาก นี่ก็มามอบให้แม่เลี้ยงลูกเดี่ยวสามนะคะ เอฟ ซี เนาะ โอ้อากาศร้อน
โอ้ย
เราก็มาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เออเอาเอารถจอดลงกันได้ได้ไง
เดี๋ยวขนของกันค่ะพ่อแป๊บเดียว
ตอนนี้ลง
ลงตรงนี้ลงในนาตรงนี้
เอาลงก็ได้เอาของ
ไม่ไม่ลงก็ได้ค่ะพ่อ เอา ค่ะขนของลงแป๊บเดียว
นี่เอา
อ่ะพี่เอาลงมา
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านหลังที่ ห้านะครับที่พวกเรา
เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ กลับรถเดินทางกลับแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ บ้านหลังสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี มอบเสร็จแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่งแบบใดเด้แบบนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ในคันนาเนาะนี่ห้องน้ำแก กลับเด้อพ่อ จ้า
เดินทางด้วยความปลอดภัย
จ้าสาธุ
มาแล้วค่ะเนาะ
จ้าแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะคะ
นะครับ
เอฟ ซี
นี่ก็ไม่อยู่แล้ว เช้าอีกครับ ครับครับ
แกก็ขึ้นมาขามอีก
ก็ยังว่าทำไมไม่เอาคนแบกข้าวสารมาด้วย
<laughs>
เออใช่แล้ว ยกโซ่มาก็เห็น ครับผม เห็นหมดเลย จะได้ จะได้ชมกันอยู่ในกลางคืน ครับ มันไม่ว่า ไป โอเคครับ ครับ
จ้า
แม่สวัสดีเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า นี่ค่ะเราก็เดินทางกลับทางเก่านะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ไปแล้ว โอ้ อากาศทำไมถึงร้อน ร้อนร้อนจริงๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะ น้ำเนาะ มีน้ำเยอะเนาะเขาทำนาปังเนี่ย น่าจะทำนาปังนู่นทำนาปัง โอ้ เขาเปิดน้ำโคงตรงนี้เนาะ นั่นแหละ สบายเขาได้น้ำโคง ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างมี ชาแนล นะคะ สวัสดีค่ะ